ไอ้เหี้ยแม่ง
เฮีย
โอเคถ่ายอย่างเงี้ย
ถ่ายอ่ะ
มันยังค้างอยู่เว้ยโอเคถ่ายแล้ว
กูเข้ามาแล้วเนี่ย
ใช้ Barrett ได้ปะเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้
พี่อ้อยขอพกพี่อ้อยพกเฮียแล้ว
ใช้ Barrett แล้วกันโอเคสวัสดีคุณผู้ชม
ใช้บาเลเลยเอา
พี่อ้อยเอามีดไปดิ
ทุกคนนะครับและนี่ก็คือรายการ Dirty-X นะครับผมเป็นเล็กนะ
มีดมา
ผมเป็นเล็กนะครับ
ไม่เล็กด้วยนะ
แล้ววันนี้เราก็มีอยู่กับโหมดที่อะไรครับพี่
โหมด inferno ตอนนี้เรียกว่า
โหมด
เอาเฮียตายเป็น
ประตูนรกแทน
ตายเป็นหนึ่ง
ผีนรกแทนตอนนี้
เฮ้ยของเนี่ย
พี่อ้อยลาม คือด่านต่อไปนี่ผมก็ไม่ผ่านนะ เฮ้ยสไนมาก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวให้ฟังเสียงดีๆมันเสียงเพลงจากไหนวะ
บ่าว ด่านนี้ผม
เปลี่ยนแล้วนะเว้ย
ก็ไม่ผ่าน
แม่งหลอนว่ะเสียงเพลงจากไหนอันนี้ก็เป็นลูกซองอ่ะโอ้ยอ่ะ
มาแล้ว เฮ้ยบาเลตไม่ตาย
ซองขาวดำเดี๋ยวรีวิวทีหลังเว้ย
อ๋อไอ้เหี้ยแม่งเอาลูกซองมาให้ผมทำไมพี่ออย
อะไร
ลูกซองยิงเร็วครับ
กูไม่ได้ให้
ยิงไม่โดนเลยอ๋อลืมไปเว้ย
กูจะเอาบาเลต
กูลืมไปไม่ได้เอามาทิ้งกูลืมกูหลอนเอง
เพื่อหลับ
น้ำไม่เราวิ่งลงไปได้ปะเนี่ย
เนี่ยฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
ระเบิดใหม่ด้วยมีระเบิดใหม่ด้วย
อันนี้ก็เป็นระดับยากนะไม่ใช่ระดับง่ายนะ โอ้ไอ้เหี้ยใครยิงตูดวะ
ระเบิดอย่างนั้นอ่ะระเบิดอะไรไม่รู้เรียกว่าระเบิดอะไรไม่รู้
ปืนแล้วนั้นเว้ย
เป็นไพ่อ่ะ
โอ้โหกระสุนบาซูก้ามันก็เยอะจริงๆนะ
ลูกซองกูล่ะ
ไปไม่รู้ละ
<laughs>
เดี๋ยว
กระสุนลูกซองกู
ยิงป้อมก่อนเลยใช่ไหมครับพี่ออย
ยิงป้อมเลยยิงป้อมก่อนเลย
พี่ออย พี่ออยเก๊
เสียงมีดเหรอ พี่ออยเก๋
กูยิงแล้วเนี่ย
ฆ่าตัวตายพี่อาร์ม
อ่ะไอ้เจ๊ออยบัง
ถึงยังถึงยังถึงยังพี่ออย
เอาไปต่อ ทำลายอ่ะ
ทำไมรู้สึกยิงไม่เข้าเลยวะ เปลี่ยนปืนแป๊บไอ้เหี้ย รู้สึกยิงไม่เข้าเลยตั้งแต่เล่นมาเนี่ย
อือหือ
คือด่านนี้ไม่ใช่ลองนะ
จริง ไอ้เหี้ย มันหนังเหนียวจังวะไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
หนังเหนียวสิมันก็เลยให้ปืนขึ้นมาไง
สงสัยมันไม่อาบน้ำนะ มุกโบราณว่ะ
ไม่เกี่ยวว่ามันอาบน้ำหรือไม่อาบนะ
โอ้ยโดนป้อมต่อเจ็บ
คือเดี๋ยวอัพทีหลังแล้วกันนะโม
โอ้ดูปืน
พี่ออยไม่ช่วยวะ พี่ออย
ปืนกูหมด
อะไรมึงอ่ะ
เข้าพี่ออยพี่ออยเข้าดิพี่ออยเข้าดิ
อะไรมึงอ่ะ อะไรมึงอ่ะไอ้เหี้ย
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วไปแล้ว
<laughs>
อ่ะแล้วเราก็ให้เราเดินเข้าประตูใช่ป่าวะ
ใช่เดินเข้ามาแล้ว
ใช่
ได้เลย18ชั้นใช่ป่ะเนี่ยชั้นเพิ่งถึงชั้นที่หนึ่งไอ้เหี้ยแม่งปาไปกี่นาทีแล้ว เลี้ยวไหลเลี้ยวไหลมีได้แล้วพวกเราเนี่ย
เดี๋ยวไหลไม่ได้
เดี๋ยวขอหาปืนดีๆเราเล่น
มาตรงนู้นเว้ย
ปืนไหนวะ
บาเลตยิงไม่เข้าเลยเฮียไม่เหมือนนั้นเว้ย
ใช่ใช่บาเลตยิงไม่เข้าเลยนึกว่าจะเข้านะพวกเหี้ยแม่งเลือดเยอะจริงๆไอ้เหี้ยแม่งมันยิงไม่เข้าเว้ย
แต่ตีรูมัว ตีรูมัวเนี่ยมันมีระเบิดอะไรวะ
อันนี้มันให้เรามาเก็บมีดหรือเปล่าอ๋อมันให้เราหลบไอ้เหี้ยแล้วลบกันไกล อะ
แล้วก็ใจตรงไหนวะที่มันมีดที่มันดาบ
ไอ้ตรงไหนวะไอ้ตรงไหน
มาจากทางอื่น
ยิง ไอ้เหี้ยแม่งกระสุนหมดเนี่ย
ใส่เวลต่อมาดรอปโคตรเยอะเลย
โอ้ my god
โอ้ไม่กู
ไม่กืดอย่างนี้เลยทีเดียวเชียว
เอ้ยมันมีให้รียิงอะไรเสาอะไร
ให้เรา ยิงยิงหนึ่งด้วย
นรกต้นนิ้ว
นรกต้นงิ้ว
เอาไปเอาเข้าไป
ไอ้เจ้า
พอจะรู้ทริคด่านนี้แล้วล่ะว่าต้องใช้อะไรบ้าง
ต้นงิ้ว ได้ข่าวว่า
พี่อ้อยยิงไปปะวะ
ประตูผีป้าก็ลงอยู่เนี่ยเจ๊ออยเคยลงอยู่จีนแล้วใช่ป่ะพี่ออย
ใช่เคยลงแล้วยกเว้นระดับยากนะไม่เคยลง ไอ้ระดับยากเคยลง
คือระดับยากยิงบอสตายพร้อมกันใช่ป่ะ
ไม่ ก่อนเก็บแล้ว
แล้ว
โอเค
โอเค
ไหนอีก
เก็บอะไร
แต่น้องไม่ยอมยิง
เฮียไม่ โดน
กระสุนหมดเลย
เจ๊ออย ไอ้คุณเล็กออกไปไหนแล้ววะโอ้โหมันมีอารมณ์มันไม่มีฟีลลิ่งอะ
คือด่านสุดท้ายต้องยิงบอสตายพร้อมกันนะครับไม่ใช่หรอ
ใช่ต้องยิงบอส
ใช่แต่ ไม่สนกูไม่สน เลยเล่นเนี่ย
ทำเหี้ยอะไรของเทลอะ
ยามเต้กูหมด
ชุบไม่ก็แจกเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ย
แล้ว
แมันคืออะไรเยอะจังวะอย่าพึ่ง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 ไอ้เหี้ยขอเก็บปืนก่อน
แดงเฮ้ยทองแดง
ไม่ก็
ดึกนะเฮ้ยไอเนี่ยก็แบบ
มึงไม่ต้องกลัวอะไรหรอกตัวนั้นมันทำให้สโลว์เฉยๆไม่ต้อง
กูยิงไม่ตายดิเพื่อน
อย่าช่วยแล้วอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงถอยออกมาก่อน ไหน
ก็ ไอ้ดาบเนี่ยเอามาทำไมฮะ
เก็บแล้ว แบบนี้ไง
เอามาทำไมเจ๊
ไม่ได้ยิงเร็ว
ทำให้ยิงเร็วขึ้นเลย
เอายิงเร็วขึ้นยิงเร็วขึ้นจัด
เข้าเลย
อ่ะ
ตายเลยวะ
เออ โอ้
ราชาแห่ง
เอาบอมเตอร์
ขอบคุณครับ
คือถ้าโดนเราวันตายปะ
ตาย
เฮ้ยด่านนี้กูเกลียดด่านนี้
ด่านเหี้ยอะไรเนี่ย
ด่านกล้วยไง
เกลียดด่านเนี้ย
เว้ยตายทำไงดี เฮ้ยค็อกเทลนี่มันก็ผ่านมาหลายเพลาแล้วนะพี่ออยทำไมกูซียังไม่ส่งใครมาช่วยเราสักคนเลย
หาว่าผมแย่
โอ้โคตรแหลกเลยเฮียลากเมาส์โคตร
อย่าหาว่าผมแรงอ่ะช่วย ผมก็ไม่แย่งช่วย สุดหมดว่ะ
ไอ้เหี้ยทำไมสกอร์คุณ กากอยู่คนเดียวเนี่ยคุณเล่นไม่เป็นนะเว้ย
อ่า
ปีเป็น โอ้ my god เจออยช่วยกูด้วยเจออย
เอา หมดแล้วเหรอ
อ่า
เนี่ยมาหลายเพลอแล้วเนอะ
แต่ว่ายิงโคตรรัวเลยนะปืน ไม่ได้มาโคตรนิ่งด้วย
กูเล่นสี่รูเลย
สี่โลไปซับที่ไหนเลย
อ๋อกูรู้แล้วไอ้ทำไมไอ้ค็อกเทลมันตายบ่อยยังมันใช้สี่รูนี่เอง
ใครซิปมาตอนนี้วะ
คิด อยาก
ค็อกเทลกูรำคาญไอ้อะไรวะตอนแต่มันเปลี่ยนแต่ละ map นะอะไอ้ทะลุคือ
ใครพิมพ์มาวะ
มันขึ้นมาเนี่ยรำคาญเลย
ก็ไม่รู้ใครพิมพ์มาวะ
ก็ไม่รู้จริงนะ
เป็น
แม่งบังจอไอ้เหี้ย
แฟนคลับพิมพ์มาบอกอะไรกรี๊ดพี่เจม
จบยังจบยังพี่ออยจบยัง
จบแล้วจบแล้ว
โอ้ยด่านนี้โอ้โหเกลียดโคตรเลย
เอา
เกลียดโคตรเลย
เหี้ยแป๊บเดียวมาอยู่ฐานที่เก้า
เหี้ยแล้วกูเกิดตรงนี้แน่
เกลียดด่านนี้เว้ย ไม่ต้องถามนะด่านนี้อะไรตายเยอะ
เอาในให้พวกเรารีบกำจัด
จีช็อตจีช็อต เฮ้ยกูโดนลุม
สร้างไว้กระโดด เจอ้อยเจอ้อย
เออ
โอเคได้เลย
ง่ายเว้ย
อ้าวพี่เอามาเกิดอะไรตรงนี้
แล้วเติมกระสุน
ตรงนี้แหละที่กูเกลียด <laughs> มึงรู้ดีใช่ไหมว่ามันมีอะไร
โอ้ พี่ไม่รู้
เฮียไม่
เว้ย
แต่ว่า
ตายเว้ยไอ้เจ๊อ้อยไอ้พี่อ้อยตาย
อะไรกูทุกรัวเลยเนี่ย
เออ
ไม่ต้องถามนักตายเยอะ
เดี๋ยวปืนไหนดีวะ
กูวิ่งออกมาไกลจากตรงนี้มากเลย
โอ้สัตว์ดีกว่า
ผมตายพี่เขาผมเรือหนู
ไม่โดนเว้ย
อ้าโดนพี่ไม่โน
ยิงไม่เข้าหรอก
เจ็บ เทียบ
กระสุนอยู่
เขาให้เอา
แหลกชิป
เออ
800ลงไม่ใช่เหรอวะ
ไม่สองนัดกูตายไอ้เหี้ย
พี่ออยรอไว้พี่ออยรอไว้พี่ออยพี่ออย
ยิงพาราแล้วมันกูลอยไปเนาะ
โอ้รู้สึกแต้มมันจะ
สรุปกูเป็นไก่ล่อใช่ไหมเนี่ย
แปลกอะ รู้สึกแต้มผมมันจะแปลกๆอะ เกลียดด่านนี้เกลียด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 ที่สุดละ
แต้มอะไรวะ โอ้โหเหี้ยแม่งลูกอะไรนะถ้า
เกลียดด่านนี้
160
คนคนตายมันเอ้ยอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับคอมกูเนี่ย
กูจะวิ่งใส่ทำไมวะเนี่ย
พี่ออยรอไว้
มานี่
โอ้
ไอ้เหี้ยแม่งมันไม่ได้ผลเว้ย อ่ะ
มานรกสัตว์ มาจากยิง
เอาระเบิดกิน
หลวงพ่อหลุมแล้วใช่ไหม
มาจากยิง ด่านอะไรนะดูมสเดย์ ด่านวันสิ้นโลกสัตว์
เอาระเบิดไปกินครับ
โอ
ครับ
้
ไม่ไปลูกอะไรวะ
เรา
เนี่ยแหละเนี่ยแหละอันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้ แหละอันนี้แหละ
ไอ้เหี้ยแม่งหมาวิ่งตัดหน้าเว้ย
ผมว่า
ไอ้เหี้ยเหี้ยหมา ไอ้นี่มันใช่หมาจากด่าน
โอ้
ด่านยิงหมาใช่ปะค็อกเทล
มาจากด่านยิงหมา
ก็มาไง
ไม่เหมือนกันเดะเลยเว้ย
เหมือนกันเด็กแค่ย่อส่วนให้มันดูน่ารักน่ารักตรงไหนวะ
ก็มา น่ารักอ่ะพี่
รักอ่ะ น่ารักอ่ะ
โอ้
ผมเกลียดทีมผมเกลียดเหมือนกันนะผม
โอ้โอ้ my god
ลงเกลียด ไม่ชอบลงเลยไม่ชอบเลยการลง
เจ๊อย่าทำอย่างนี้เรา
ไอ้เหี้ยแม่งถ้าถ่าย ซี
ทำอย่างนี้
มาแล้ว
เกียรติอัพเว้ย
ไอ้ โอ้
อารมณ์อย่างนี้นี่เอง
มาก่อนเป็นเรื่องเวลา เร็ว
จบยังไหนพี่ออยพี่ออยจบยัง
ไม่รู้เรื่องเว้ย
จบละ
ยังมีอีกใช่ไหมเนี่ย อ๋ออ๋อนี่อ๋อนี่น้ำพุร้อนมา
ฆ่าตัวตายซ้ำซาก ไอ้ค็อกเทลมึงควรทองซะฆ่าตัวตายซ้ำซาก
อย่าเลยดูผมตายเท่าไหร่นะเก็บ
โอ้ my god บอสมา
โอ้ โอ
พี่ออยรอดิพี่ออยรอดิ้พี่ออยรอดิ
ยิงบอสยิงบอส
เฮ้ยมี
โอ้
ยิงบอส
บอกแล้วไปเนี่ย
ยิงบอสยิงบอสยิงบอสสดยิงบอสอย่างเดียวเว้ย
ทำไมมาตามกูเนี่ยให้บอสมาติดตู้โอ้ my god
กูบอกให้ยิงบอสก่อน
โอ้ ไอ้ค็อกเทลช่วยด้วย
โย
ไอ้ค็อกเทล
ยิงโย
ยิงบอสยิงบอส
โอ้ my god
ยิงบอสยิงบอส ไม่ต้องสนพวกมาเว้ย
อ่ะ มันวิ่งเร็วจังวะแนะนำจะใช้โฟร์ช็อตค็อกเทลมันวิ่งตัดหน้าเลยเนี่ยเหมือนหมา
วิ่งตัดหน้า
เฮ้ย
เออ
กูเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าไอ้
ไอ้เหี้ยแม่งเสียง ดังไป เปล่าวะ
Ghost Leader เนี่ยแม่งเป็นหมาหน้าโง่ตัวหนึ่ง กูบอกเนี่ย
หมาอยู่ไหนวะ หมาอยู่ไหนอะ
แหลกพอแหลกเท่านั้นแหละแม่ง
อ๋อเจอแล้วบอส
จับกูไม่ได้เลยเนี่ย
ทำไมเรื่องมันเยอะเลย
ไอ้เหี้ยใจเย็นอยู่วะ
แหลกเยอะ
โอเคเอาระดับ8พอ
มา
พี่อาร์มกูเต้
มา โอ้
ทุบมะเขืออะไรวะ ไอ้เหี้ยค็อกเทลมึงตายเยอะจัง
โคตร
กูยิงผิดตัวดีกว่า
ดูผมเถอะเล่นปืนอะไร
วันนี้เขาก็แจกชุดตั้ง90 อันไม่ใช่เหรอวะ อันนี้เป็นรองเท้าวิ่งเร็วใช่ป่าวะ
ไม่มีอยู่แล้ว
รองเท้าไว้วิ่งเร็ว
พี่อาร์มกูเต้
ดาบไว้ตีไวเว้ย
พี่อาร์มกูหน่อย
เอา
ค็อกเทลเราไม่รู้จักกัน
มากูช่วยให้มึงแล้ว
ขอบคุณครับ
แต่ ตายอีก
ก็รอให้ผมสิอย่าให้มันมาติดผม
โอ้ my god
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
แล้วอีกแล้วบอสอยู่ไหนวะ ยิงบอสดิ
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นรั่วมากเลยเว้ย
ก็มีสี่คนนะ
เออเฮ้ยที่เหี้ยมัน
มาแล้ว
อะไรวะทำไมตายง่าย
มันปล่อยสปิริตทีคนตายละนาวเว้ย ไม่โดน
ไอ้ค็อกเทล
พี่ออยยิงหลังไปหน่อย ยิงหลังให้หน่อย
จู่โจม จู่โจมจู่โจมนี่เนี่ยหนีก่อน
อะ
อ่า
เนี่ย
เออ ไม่ทันขาดคำ
บาเลตวันนี้ไอ้บอส
ไอ้บอสมันถึกเลย
บาเลตยิงไม่ด่านนี้ไม่มีจุดฟิกบาเลตเลย ลองดูแล้ว
เจ๊ออยบาเลตยิงเข้าปะเนี่ย
ยิงมันแค่150เลย
เข้า155เว้ย ก็ถือว่าใช้ได้เยอะใช้ได้เลยทีเดียวเชียว
ตีดูร้อยพันกว่าเลยถ้ารวมกันนะ
ตายกว่า
อะ
ใช้เวลามา40 นาที
ไอ้เหี้ยแม่ง skill เหี้ยอะไรวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวประมาณ200 กว่าตัว
เอออติโล
ยากเว้ย แม่ง
โอ้
ปล่อยสตรีมอีกบ่อยไปแล้วมึง
โอ้ ตูอย่าทำหนูอย่าทำหูหนูโอ้อ่า
โอ้บินลันลอยบินพลาละลงบินลอยบินลอย ลูกซองตกบ่อยมากเลย
ไอ้เหี้ยแม่ง ไป20 อันแล้วนะเว้ย
ดูผมอะชุบให้ผมหน่อย
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮียเดี๋ยวกู
ชุบให้ผมหน่อยชุบให้ผมหน่อยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับด้วย
พี่ออยบอกชุบไม่แพ้
เอาเซลขนาดด่าน14 มึงจะยังจะไม่รอดมึงจะรอดเปล่าวะ
เร็วๆ บอส
ไม่รู้
ยิงบอสยิงบอสยิงบอส
ด่าน14 มึงพยายามอยู่ห่างๆบอสให้มากที่สุดนะแล้วก็ให้เจออยไปตายเพราะเจออยทุบเยอะเจออย้
โอ
ไปรอบอสนะ
เหลือ20 อันแล้วเนี่ย
ยิง
จะตายจะตาย23 24โอเคตายแล้วเว้ย
ตายแล้วโอ้
ขอกระสุน
โอเคตายแล้วเว้ย
กระสุน
โอ้กูได้กล่องของขวัญด้วย
หมด โอ้ไม่ทันเติมกระสุน โธ่ จะทรมานไปไหน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพวกนี้
ขา
อาร์ม
เคลียร์เลยยุ่ง เร็วไม่ยุ่ง
โอ้ยควายไอ้
โอ้
ขนองเลย
อ๋อ
ทำไมง่ายมันยิงเร็วกว่านี้อะ
กดปุ๊บกดปุ๊บปุ๊บกด
ไอ้เหี้ยหมาไอ้ค็อกเทลพ่องมาค็อกเทลพ่องมา
พ่อเนี่ยมาอา
ไป
อ่า ไอ้
โคตรถึกอะโคตรถึก
ปืน เดี๋ยวอ่ะ
ไอ้เหี้ยเริ่มตายกันเยอะแล้วเหลือหมาหน้าโง่ไม่กี่ตัวก็ยิงเลย
ไอ้เหี้ยแม่ง
ผม36แล้วเนี่ย ในแต่ไหนพี่ออยบอกใช้30กว่า
เออ
ผมล่อไปพันแล้วเนี่ย วิ่งเร็วขึ้น โอ้โคตรเร็วเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอา
เอามองไม่เห็นจอเนี่ยตรงไหนวะไอ้เหี้ยมันอยู่หลังนี่วะโอ้
เอา
my god
เป็นด่านที่แบบว่าอันนั้นเว้ย
โอ้ my อ่ะ
เออผมมาอยู่ตรงนี้เออตามมัน
พี่ออยล่อให้มันฝูงนี้เดี๋ยวยิงบึ้มนัดเดียวเองโอเคเราไปหาพี่ออยอ่ะอย่ามาหากู อย่ามาหากู โอเคยิงตีน
ไม่ไหว สถานการณ์ฉุกเฉินทำไมมันไม่ตีวะ
โอเคนะ
ว่ามันใช้
อ่ะ
พี่อาร์มันลอยผมได้ไง
ครับ
โอ้ดูแต้มผม
ไอ้พวกดรอปเนี้ยมันได้อะไรมั่งวะครับพี่ออย
ได้ SP กับได้
ฮะ
SP กับสัตว์เลี้ยง
เราอีก
อ้าวตายเฉยเลยพี่ออยหน่อย
ไม่เท่านั้นอีกไม่นานแล้วไอ้เหี้ยให้เวลา
พี่ออยชุบหน่อยพี่ออย
พี่ออยพี่ออย ไอ้เหี้ยอะไรนะมันวิ่งไปวิ่งมาน่ะ
อาร์มชุบหน่อยพี่อาร์ม
ไอ้ แดงๆไอ้อ่ะถ้าโดนตายไปเนี่ยพี่ออย
ฮะโดนตาย
ตายใช่ไหม
ล้อเล่นกูไม่รู้
อ้าว
เอา
พี่ออย
ตายไม่ตายแค่มีคนตายแค่
ลองดูดิ
เดี๋ยวนี้กูจะเอาโอ
พี่ออยยิงหลังหน่อย หลัง
ไอ้เหี้ยแม่งโดน
ไอ้เหี้ยเหลือ10 กว่าตัว10 กว่าตัวอยู่ไหนวะแป๊บ
คือด่านหน้าต้องยิงให้ตายพร้อมกันนะ
ก็ ตาย
โอ้ my god
คือด่านหน้าพี่ออยล่อ
ยิงหน่อยอีกตัวนึงละ
คือด่านหน้าพี่ออยล่อ
ตายไปในค็อกเทลสรุปตายป่ะถ้าโดนไอ้ขีดแดงๆอะ
มาแล้ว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 
ฮะ
คือต้องยิงให้ตายพร้อมกันนะ
ตาย
เอ้ยยิงดำก่อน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 ดำดำ
ดำก่อนใช่ป่ะ
ดำยิงดำก่อนยิงดำก่อนยิงดำก่อน ดำก่อนยิงดำ
เฮ้ย แล้วมึงจะยิงบอททำไมวะมันเกิดมาใหม่เรื่อยๆเว้ย
ก่อนจะยิงดำไปยิงเฮียมอนกันเถอะ แล้วไอเนี่ยมันคือใคร
ใครก็ได้ยิงก่อนเถอะ
ไอเนี่ยมันคือ อ๋อไอเนี่ยมันคือบอทคุณนึกว่าคนไอเหี้ยกูตกใจหมด
เดี๋ยวเหลือเลือดให้มันหน่อยนะ
อ่ะ
ดำก่อนยิงดำก่อนขาวขาวมันไม่ถึงขาวมันไม่ถึง
ครับ
ขาวมันยิงรถ600ว่ะ ดำก่อนยิงดำก่อน
ไอหมาบ้า
ยิงใครก็ได้ยิงใครก็ได้แต่ให้ตายพร้อมกัน
มึงก็ยิงดำก่อนสิครับ
ค็อกเทลทำไมเสียงมึงแหลกจังวะ อ้าวเฮียกูกดจีทำมันเกิดอะไรวะ
ความเร็ว หายแรกยัง
กูบอกให้ยิงอันนั้นดำโอ
แหลกโคตรแหลกมันแหลกมาทางจีด้วย
้ ขาวเล็งกูอยู่วะ มึงขาวนักเหรอมึงขาวนักเหรอใครคิดอะไรวะ
เฮ้ย ขาวขาวขาวอย่าเพิ่งขาวขาวขาวมันไม่ถึกขาวมันไม่ถึกแถมเบาด้วย
โอ้ my god
ดำมันแรงขาวเบา
ขาว
ยิงตัวไหนก่อนวะ
ขาวแม่งกาก
อะ
ดำก่อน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 ดำมันแรง
ทำก่อนโอ้กูยิงขาวแล้วกัน มันตุยตูดกู
ไอ้สัตว์อย่าพึ่งบอกให้ยิงดำก่อนไอ้เหี้ย What weather happen ยิงดำก่อน
ต้องตายพร้อมกันนะ เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเว้ย
จากทฤษฎีพีทาโกรัสไหม
ยิงสีดำก่อน
เออยิงดำก่อนแต่มันมาคู่อ่ะ
ให้เหลือแบบเลือดน้อยๆอ่ะให้เหลือเลือดน้อยๆแล้วค่อยยิงฆ่าพร้อมกันไปเลย
แต่มันมาคู่อ่ะผมต้องยิงคู่เลยโอเค
ดำก่อนเร็ว
เฮียแม่งเลือดไม่ลด
บอสแม่งน่ากลัวไม่อยากไปนรกเพราะงี้แหละ
รับบุญกรรมที่มึงทำมาน่ะดูเหมือนว่า
โอ้ my god พี่อ้อยช่วยกูด้วยไอ้ค็อกเทลใจด้วย
กูบอกให้ยิงดำก่อนไปยิงขาวทำไม
เออ ก็ยิงดำอยู่แต่ขามันมาบัง
ถ้าไม่ชุบหมดเมื่อไหร่บอกด้วย
พี่ออยชุบหมด
อย่ามาแหล่ค็อกเทลทุกเขาแจกเป็น90 เลย
อย่ามาแหลค็อกเทลเมื่อกี้ยังชุบได้อยู่เลย อ๋อดำกูลืมไปว่ากูเป็นคนชุบ
โอ้ตายโหงใช้ปืนอะไรดี
จริงๆจัดการเราต้องจัดการดำก่อนเลย
Barrett นี่ยิงเข้าเปล่าลอง
จัดการดำลองดิลองดิลองดิไม่ลองไม่รู้
Barrett ดูหน่อย 156กะโหลกสัตว์159คิดไปคิดโดยเฉลี่ยเลย 160ไอ้เหี้ยไม่ยิงแค่
มาแล้วชะตาอะไรเนี่ย โอ้โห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 อย่างนี้เลย ต้องมีคนหนึ่งยิงลูกน้องอ่ะเดี๋ยว
มึงมาตัดสินชะตากันยังไงวะเนี่ย
ว่าแหละ
ไอ้เหี้ยไม่ปืนไหน
คนไทยนะเว้ยไม่ใช่คนจีน
ดำดำยิงดำยิงดำจะดี
กูรู้แล้วแต่แม่งโคตรแหลกเลยเฮีย
300เลย
HK แล้วกัน
ข่าววันที่ 40
ไอ้เหี้ยแม่งโดนสกิลที
บางทีกูคิดว่ามันอาจจะดีก็ได้ถ้า
โอ้
มันอาจจะดีก็ได้ถ้าใช้ปืนหานี่ เดี๋ยวทุกคนเล็งสีดำไว้สีดำไว้
ดำไว้ไม่เอาสี
อย่ามาเพิ่งเล็งเอาขอเล็งมอนกันเถอะกูจะตายแล้วเนี่ยโอ้
ดำกับขาวอยู่ด้วยกันโอ้โห จะยิงไงเนี่ย
แล้วกูเกิดอยู่ตรงที่แบบ
คนหนึ่งล่อขาว โตลามวิญญาณห้องเต
ไหนไอ้ดำไหนไอ้ดำไหน
โซล่าม
โตลามวิญญาณห้องเต
อะ
เออหัวหน้ามา
ไหนหัวหน้าอะไร โอ้ เกลียดเสียงมันเกลียดเสียงนรก ไม่อยากไปนรกพี่ยอยชุบหมด
เก็บ item วิ่ง นี่เหรอนรกนรกเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอวะพี่ออย
นรกเป็นอย่างนี้จริงเหรอวะ
ได้ข่าวว่าพี่ออยเคยลงนรกเนี่ย
เคยลง ล่อมันขึ้นมาด้านบนเนี่ยด้านบนเนี่ยไปเล่นไปชลมุนอะไรด้านล่างวะ
เจมส์โคตรเร็วแสบ
เมื่อกี้ยิงโคตรเร็วอ่ะ
อ๋อล่อไปข้างบนสุดแล้ว
กูล่อมาด้านบนแล้วเนี่ยเร็ว
เดี๋ยวแป๊บนึงติดสตันอยู่เว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมเคลียร์ลูกน้องให้
ไอ้เหี้ยทำไมตัวขาวมันจะตายแล้ววะ
เฮ้ยอย่าพึ่งเฮ้ยอย่าพึ่งใจเย็น
อย่าพึ่งไอ้สัตว์
ทำไมแม่งต้องรอขึ้นไปด้านบนวะ
กูไงเป็นคนล่อขึ้นไปด้านบน ตอนนี้แม่งปาเข้าไป170กว่าแล้วด้าน
ตัวดำตัวดำ
ไอ้เหี้ย
ถอยไปก่อน
ดำแม่งเร็วดำแม่งเร็ว
มันก็จะผ่านเนี่ยเจออย
ไม่ถามไม่ถามเราข้ามก่อน
เล็งสีดำเข้าไว้กูบอกแล้วไง
ดำเข้าไว้
ไอ้ดำตามมาไอ้ดำ
ตามเดือนมันกี่ล้านเนี่ย
เดี๋ยวสีขาวเริ่มเลือดเหลือน้อยละ
ใครยิงข่าววะ
เล็งสีดำไว้กูบอกแล้วไง
ก็เล็งสีดำไว้โย
แล้วใครไปยิงสีขาววะ
แต่ว่าดำนะเฮ้ยพี่แต่เดี๋ยวรอขึ้นด้านบนรอขึ้นด้านบนก่อนละ
ไปเร็ว อาร์มขึ้นด้านบน
เฮ้ยมันมีคัตเตอร์เฮ้ยมันมีคัตเตอร์ระวังคัตเตอร์ระวังคัตเตอร์
ขึ้น เอาคัตเตอร์เว้ย
โอ้ my god my god จิกด้วยโอ้ เออ
โอ้ my god
โอ้ติดติด
ติดดิ โดน skill มันเข้าไป อุ้ย skill ไอ้ขาวก็แรงว่ะ
เอ่อ
เออขาวแรงแต่ว่าสีดำโคตร
แต่เหมือนไอ้ดำมันไม่ค่อยปล่อยพลังอ่ะแต่มีใจขาวปล่อยพลังได้ปะล่ะ
สงสั
มีมีดอีกแต
ไอ้เหี้ยเอ็กหมา
่
ยสีดำจะคือแท้งสีขาวจะเป็นนักเวทเว้ย
support ไว้สีขาวอ่ะ
สีขาว support มา LL อะไรตรงนี้วะ
เฮ้ย
โอ้ my god
โอ้ย กินตันกินตันเหรอกินตัน
อย่าเพิ่ง
อ๋ออย่าให้มันกินตันเด้
สี เห็นหรือเปล่าสีขาวจะตายแล้วเนี่ย
พี่ออยให้มันมาอยู่ติดกันนะ
ไอ้ขาวไปไก่ตีนกูไอ้ขาว
แต่ไอ้ขาวจะเห็นว่ามึงเหลือเกินมึงหล่อเกินเป็นเกย์
พี่ออยล่อขึ้นไปบันไดกันต่อ
กูโดนล่อได้2ตัวเลยตอนเนี้ย
ผมขึ้นบันได
ถ้า พี่ออยถ้าไอ้ขาวมันตายก่อนจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็มันก็ฟื้นคืนชีพมาแล้วเลือดมันบวกอีก50%
เลือดมันก็จะตั้ง50
50
อุ้ยติดตันโอ้โหมีติดตันด้วย เพิ่มมาอีก 50เลย
กูยืนขึ้นเลยเว้ย ได้ข่าวว่าเลือดมันจะเหลือ 50ยืนขึ้นเลยเว้ย
ช่างมันแล้วพี่ออยเดี๋ยวให้มันฟื้นดีกว่าให้เดี๋ยวให้มันฟื้นดีกว่าเชื่อผมเพราะมันอยู่ติดกันเนี่ยผมยิงสี่รูไม่ได้
จะเอาสี่รูทำไมวะ
พี่ออยให้มันฟื้นก็ มันแรงอ่ะ มันแรงอ่ะ
ลูกซองกูอะแรง
ถ้ามันเกิดติดกัน
โอ
รถแล้วแหละ
้ ตาย ต้องล่อเว้ย ไอ้เหี้ยตัวเกียร์ยิงสีดำก่อนเดี๋ยวทุกคนห้ามยิงสีขาวโดยเด็ดขาดต่อให้มัน
ขาวช่าง ขาวช่าง
ให้ เอามึงจะไปติดทำไม
ไอ้เหี้ยสีขาวจะตายแล้วเว้ย
ใครเป็นเอาสีขาวมาติดวะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงสีขาวไอ้เหี้ยอย่าทำสีขาวตายตา
ตายไปก่อนมึง ไอ้สัตว์จะตายแล้วไอ้สีขาวจะตายแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ค็อกเทล
พี่ออยแยกดิพี่ออยแยกดิเอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมล่อขาว
อยู่ ค็อกเทลหยุดใช้สี่รูนะบัดนาวหยุด
เอาแบบนี้เดี๋ยวผมล่อขาว
ค็อกเทลหยุด ใช้สีนะ
อ่ะ
อย่าใช้สี่รูมันจะโดนไอ้ขาว
เฮ้ยเอาแบบนี้
มันจะโดนไง
เฮ้ยเดี๋ยวผมล่อขาวให้ผมล่อขาวให้เอาปะล่ะ แต่เดี๋ยวดำฝากด้วยดำฝากด้วยโอ้โหมาติดกันเลย
เอา
เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี
มึงโดนล่อแล้วอ่ะ
ผมล่อคู่เลย ผมล่อคู่เลยจบป่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยวกูล่อสีดำไว้ให้
ล่อคู่เลย พี่ออยให้ผมล่อขาวแล้วกันจบป่ะ
กูจะหยุดสีดำไว้
เอาเฮียกูใช้กูทำไม
ผมล่อขาวขึ้นมาแล้วเร็วเร็ว เรือ กด F พี่ออยซื้อเชื้อให้ด้วย
Can you remember me ไอ้เหี้ย
พี่ออย
ตาย
มึงห้ามยิงนะมึงห้ามยิงสีขาวนะ
โอเค ใครร้องวะ ใครร้องเหมือน
อดทนไว้อีกแป๊บเดียว
ลงตามพี่ออย
เกย์แตกเลยไอ้เหี้ย
เลือดมันเหลือน้อยแล้วให้มันเหลือ 2 เลยเลือดตัวเนี้ย
ทันแล้วทันแล้ว ไม่ทันแล้วไม่ทัน
ยิงให้มันเหลือเท่าไหร่นะ
สีขาวลงมาแล้ว
โอ้ my god เจ็ด
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวผมล่อขาวก่อน
วะ
เอาพี่ออยเอาเลยป่ะเอาเลยป่ะ
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
ยังนะเฮ้ยแต่ผม
ยังให้เลือดสีดำ
พี่อาร์มล่อขาวไว้
ให้เลือดสีดำเหลือน้อยกว่า
ผมล่อ
อ่ะแล้วใครใช้อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงเว้ยให้ออกจากกันก่อนเว้ยเฮีย
เฮ้ย เดี๋ยวผมล่อขาวเลย
กันก่อน
มา
จำ
ใครก็ได้ทำหน้าที่ล่อขาว ล่อขาวล่อขาวมา
พอจะตายแม่งยืนเป็นกลุ่มสัตว์
สีขาวสีขาวตามมาสีขาวตามพี่มา
เดี๋ยวเขาให้เหลือเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนยิงขาวคราวนี้ยิงขาว
ยิงดำยิงดำ
ขาวนัดเดียวอ่ะ เอายัง
เอาเลยเอายิง
โอ้ my god
รีบขาวเร็วเร็วเร็ว
my god
อ่ะชุบมาเลย
ผ่านแล้วใช่ไหมโอเคชนะไปนะ
โอเคครับชนะ
เวลาทำไปเท่าไหร่
คือชุบกูเสียไป
500,000
เวลาก็ไปประมาณ
79อันนะครับชุบ
59 ไป
79อัน
จน
59 49 79
ทุบเลือดหมดเลยอ่ะ
9อันครับ49 59 79
ดูเหมือนว่าคนที่ไม่มีประโยชน์ที่สุดก็คือกูนี่เอง
พี่ออยซื้อชุบให้หน่อยผมไล่อยู่คนเดียวเลย
50564ไอ้เหี้ย โอเค
เปิดกล่องก่อนได้ละ
ได้อะไรมั่ง มาดูกันนะ
โคตรเยอะเลยเฮีย
ดูกัน
อันแรกก็เป็น19นะเปิดมาได้
ได้
ในเหี้ยอะไรวะเนี่ย
SP
โอ้ไข่เว้ย
โอ้ยต่อไป วันนี้ก็ได้โชคเพิ่มเลือดไอ้เปิดกล่องไอ้นี่ก็ได้ไอ้ชิ้นส่วนเอามาทำไมวะ
ที่ส่วน
ไม่ใช่เงิน
เอาไปหลอกสัตว์เลี้ยง
อ๋อ
เอากรรม ของเต็มอีกแล้วปัญหาของเต็มตลอด
อันนี้ต้องเก็บไอ้โอ้ยเหี้ย99อันตายหง
999
999อันไอ้เหี้ยแม่งเยอะ อันนี้ก็ได้ เปิดดู ได้คุยอะไรมั่งวะเนี่ยไอ้เหี้ยมีแต่ของขยะขยะปะวะเนี่ย
เปล่าไม่ใช่ขยะนะเว้ย
ทำไมลงง่ายยังไม่หนักขนาดนี้เนี่ย พอลงยากทีโอ้โห
อันนี้เอามาทำไมเป็นกระจกเห็นเงามืดกุญแจอ๋อกระจกเข้า อ๋อไอเนี้ยเป็น อ๋อที่
คือการ์ดเข้าคือการ์ดเข้า
อ๋อไอเนี้ยเป็นการ์ด
คือการ
SP นึกว่าการ์ดEXP เว้ย
คือการ์ดเข้าเว้ย
การ์ดเข้ามีเท่าไหร่วะ20อัน
ท่านผู้ชม
โอ้
โอ้รวย
ครับดูสิครับดูให้ดีๆนะไปสุ่มไข่มามีดทอง2อันเอามาเพื่ออะไร3วันเฮีย ทางที่กูมี30วันแล้วไอ้เฮีย
เฮ้ยพี่ออยได้เหมือนกันเปล่าที่เข้าด่านนี้นะ
ได้ประมาณตอนนี้มี33อันแล้วเนี่ยขนาดไม่ได้ซื้อนะเนี่ย
เกรงใจแล้วครับเฮ้ยพี่ออยกูเกรงใจเว้ย
โอ้
พออันเดียวก็พอกูเกรงใจแล้วเว้ยหมดจบไป
โห
โอเคครับสำหรับคลิปนี้
หมด
โอ้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
เออ ผมเครียดเนี่ย
กด ลืมไปกด subscriber ช่องของพี่ออยLBK นะทุย
พอ
ไม่ใช่แล้วพี่ออยอันนี้คือลาวเบเกอร์ไม่ใช่เลวเบเกอร์ นะ
พี่ออยลาว
ลาว
GmkeroropangpangTH พี่เจมเว้ย
GMK โลปังปังนะ
โอเคแค่นี้นะครับ
โอเค